งออูงูมออีมีตออาตา สองตออาตา งูมีตาสองตา นออานาออาอา มออีมีงออูงู อ่านว่า นา อามีงู นา อามีงู คออูคูนออานา มออีมีงออูงู อ่านว่า คอคูนา มีงู งออูงู ดอ ดออูดู กออากา กออากา ตออีตี งออูงู สาม ทอ สามที่ งูดู กากา ตี งู
สามที
สามที ที่ ทำไม
ไม่มีไม้เอก อ่ะ บรรทัดต่อไปค่ะลูก
คออูคู นออานามออีมี รออูลู งออูงู คูนามี ลูงู รออูลู มออูมู นออานา มออีมี ปออูปู นออานา ลู ปู นา มี ปูนา